สถานีการเรียนรู้ที่สองนะครับ เครื่องสูบน้ำโดยใช้ solar cell นะครับ ตัวนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ณที่แห่งหนใดนะครับ ขอแค่แสงแดดแสงอาทิตย์เนี่ยเข้าถึงบริเวณนั้นก็สามารถที่จะผลิตไฟฟ้าจ่ายให้กับระบบการเกษตรของเราระบบสูบน้ำระบบปั๊มน้ำทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะสูบน้ำจากในสระขึ้นมารดน้ำผักนะครับ สูบน้ำจากในสระขึ้นไปเก็บไว้บนแท้งนะครับ แล้วก็ค่อยจ่ายลงไปตามที่ต้องการ หรือว่าจะใช้กลางคืนก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นลักษณะการสูบน้ำบาดาลที่มีความลึก สิบ เมตร ยี่สิบ เมตร สามสิบ เมตร ห้าสิบ เมตร หนึ่งร้อย เมตร ก็ตามแต่โอกาสที่เราต้องการนะครับ หมายถึงว่าบริบทแบบไหนเราก็สามารถที่จะจัดการแบบนั้นได้นะครับ ตัวปั๊มน้ำนะครับ ในการจะพิจารณาเพื่อที่จะนำไปสู่การใช้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าบริบทของเราเป็นอย่างไร เช่นถ้าบริบทของเรามีสระน้ำตื้นๆความลึก หก เมตร ห้า เมตร สิบ เมตรพวกนี้แล้วเราสามารถที่จะส่งไปที่ที่อาจจะไกลนะครับ ไกลออกไปในสวนของเรานะครับ จากแผง solar cell ที่เรามี เราส่งไปไกล ห้าร้อย เมตร หนึ่ง กิโลเมตร อะไรก็ตามรูปแบบนะครับ หรือจะส่งขึ้นไปเนินเขานะ ไปเก็บเอาไว้บนเนินเขาเราอาจจะมีแท้งน้ำเก็บเอาไว้วางไว้ข้างบนเนินเขา แล้วก็ปล่อยน้ำลงมาในเวลาอื่นที่ต้องการจะใช้ โดยที่ว่าถ้าเวลากลางวันเราสามารถจะสูบน้ำขึ้นไปได้ มีแสงก็สูบน้ำไปเก็บไว้นะครับ นี่จะเป็นตัวอย่างอันนึง หรือว่าบริบทของเราอาจจะเป็นเรื่องของ การที่เราจะสูบไปเก็บเอาไว้ในตามจุดต่างๆนะครับ เช่นเราสูบไปไว้ในเก็บไว้บนแท้งของเราเนี่ยก็สามารถที่จะเอามาจัดการรดตอนเช้าตรู่ก็ได้ระวางระบบจะเป็นระบบ ไอ โอ ที พวกนี้เป็นตัวอย่างได้นะครับ คราวนี้พอมาลองเจาะดูในเรื่องของลักษณะความลึกของน้ำกับกับปั๊มน้ำเนี่ยนะครับ ว่าเป็นแบบไหนปั๊มก็จะมีหลายชนิด เช่นปั๊มชักนะครับ ก็จะมีตัวมอเตอร์นะครับไปหมุนนะครับ และหมุนตัว พุลเล่ของตัวปั๊มชักนะครับ แล้วก็ปั๊มชักก็คือจะเป็นปั๊มที่มีแกนนะครับ มีแกนชักนะครับ ดึงไปมาแบบนี้นะครับ มันก็จะชักไปชักมาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีแรงอัดเพื่อจะดูดน้ำข้างล่างจากสระขึ้นมา แล้วก็ส่งต่อไปนะครับ โดยปั๊มชักนะครับ ปั๊มชักเองเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติในการที่จะสูบน้ำได้ความลึกเนี่ยจำกัดนะ เช่นความลึกประมาณ แปด เมตรนะครับ ในการที่จะส่งต่อไปในที่ต่างๆ แต่ว่าการระยะการส่งเนี่ยของปั๊มชักเนี่ยจะมีแรงอัดค่อนข้างเยอะนะครับ สามารถจะส่งน้ำได้สูง ส่งได้ไกลนะครับ ส่งขึ้นที่ลาดชันได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราอาจจะมีอุปกรณ์ในการช่วยประกอบ อย่างเช่นเรื่องของ แอร์แวร์ นะครับ แอร์แวร์ แล้วก็ ตัวกันน้ำไหลย้อนกลับนะ เรียกว่า check valve นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ที่เราน้ำไหลออกไปแล้วนะครับมันก็จะดักเอาไว้ไม่ให้น้ำไหลกลับอย่างนี้ก็ทำให้ปั๊มน้ำของเราเนี่ยปั๊มชักของเราเนี่ยมีพลังที่ดีขึ้นนะครับในการสูบแล้วก็ทำงานอยู่ในช่วงสั้นๆแต่ว่าหน้าที่ถัดไปก็เป็นเรื่องของตัว แอร์แวร์ และก็ปั๊มไอตัว check valve จะเป็นตัวดักน้ำให้ส่งไปไปเป็นล็อตๆออกไปนะครับนี่ก็จะเป็นตัวอย่างอันหนึ่งในขณะเดียวกันนะครับปั๊มที่เรามีการขุดอย่างเช่นน้ำลึกนะครับอย่างน้ำบาดาลอย่างนี้ครับลึกเกินสิบเมตรยี่สิบเมตรห้าสิบเมตรแปดสิบเมตรเนี่ยตัวนี้ก็ต้องใช้กระบวนการในการที่จะต้องใช้เรียกว่าต้องเจาะบาดาลลงไปนะครับเช่นท่อสี่นิ้วท่อหกนิ้วก็แล้วแต่ หย่อนลงไปเสร็จเนี่ยก็ต้องมีปั๊มนะครับแล้วก็มีท่อสองนิ้วหรือกี่นิ้วก็แล้วแต่เนี่ยหย่อนลงไปนะครับลึกตามที่ระดับน้ำมีนะครับคือเราไม่ต้องปล่อยให้ลึกเกินจนเกินไป ต้องคำนวณว่าน้ำที่เจอน้ำในช่วงหน้าแล้งเนี่ยมันความลึกประมาณไหนนะครับเราก็จะได้ วางในตำแหน่งให้มันถูกต้องนะครับนั่นหมายความว่าเราอาจจะลงลึกไปกว่านั้นอีกหน่อยนึงไม่ไม่ใช่ว่าถ้าลึกลงไปมากเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้พลังงานที่จะต้องใช้ในการที่จะให้ปั๊มมันทำงานขึ้นมาเนี่ยมันก็จะต้องหนักด้วยนะครับนั่นหมายความว่าปริมาณน้ำที่มันดันขึ้นไปข้างบนเนี่ยมันเป็นปริมาตรน้ำตรงนี้เป็นตัวที่เป็นน้ำหนักที่มันจะต้อง มอเตอร์มันจะต้องเอาชนะแรงตรงนี้ได้นะครับที่กดลงไปในแนวดิ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างอันหนึ่งเพราะฉะนั้นปั๊มเนี่ยก็ต้องเลือกให้มันตรงกันจะหนึ่งแรงม้าครึ่งแรงม้าสองแรงม้าสามแรงม้าก็ว่ากันไปนะครับเป็นปั๊มแบบมอเตอร์แบบเฟสเดียวหรือว่าสามเฟสก็เช่นเดียวกันนะครับส่วนปั๊มที่เป็นมอเตอร์แบบ brushless เนี่ยนะครับก็เขาจะต้องมีตัวควบคุมนะก็ปกติก็จะมีตัวควบคุมวางอยู่เราสามารถจะปรับความถี่ได้นะครับว่าให้ความเร็วรอบประมาณไหนมีแรงดันน้ำต่อเนื่องอย่างไรอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่สามารถจัดการได้เพราะฉะนั้น จะมีปั๊มบาดาลนะเรียกว่าปั๊ม submerse นะครับ submersible ปั๊มนะครับอาจจะเป็นเรื่องของปั๊มชักนะครับปั๊มหอยโข่งนะครับหรือเป็นปั๊มแบบไดโวแบบจุ่มลงไปแล้วก็น้ำก็ขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะมีหลากหลายปั๊มหลายชนิดนะครับวันศึกษาให้ตรงกับความต้องการของตัวเองและดูก่อนนะครับว่ารูปแบบจะเป็นอย่างไรนะครับที่เหมาะสมกับเรา ลักษณะของปั๊มพวกนี้นะครับเราจำเป็นจะต้องเลือกให้สอดรับกับความต้องการของเราเพราะว่าในส่วนบริบทของแต่ละพื้นที่มันแตกต่างกันและราคาของชนิดของปั๊มก็แตกต่างกันด้วยเพราะฉะนั้นเลือกปั๊มที่ทนตัวเองซ่อมได้มากที่สุดนะครับถ้าเสียก็ ใช้จ่ายน้อยที่สุดอย่างนี้จะเป็นปั๊มแบบไหนนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นปั๊มชักเนี่ยดูดดูดตื้นนะครับส่งไกลเนี่ยอันนี้ก็จะไปได้สบายนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะประยุกต์ใช้นะครับสุดท้ายถ้าเราอยากจะเอาเรื่องของตัวปั๊มน้ำจาก solar cell ตัวนี้ไปประยุกต์ใช้ก็สามารถที่จะเลือกได้ตามความต้องการนะครับ